ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิดสุขสุคนเนาะทาง เอฟ ซี ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวอึ่งเขยภูไทก็ได้มาอยู่ สะหวันนะเขตแคมของเนาะอยู่บ่อน อุดมสุขหมอพี่น้องเป็นบ่อนสถานที่ นั่ง กินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเป็นสถานที่ พักเซาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะชมเนาะ บริเวณ อุดมสุขเนาะ กินกาแฟเนาะพี่น้องเป็นสถานที่นั่งพักเซาเนาะ อยู่แคมของพี่น้องเลย เป็นสถานที่แคมของ เฮ้ยพาพี่น้องย่างเลาะ หลินเลาะส้มเนาะพี่น้องเนาะ แล่นออกกำลังกายก่อนพี่น้องเลย โอ้ย บรรยากาศตอนเช้า อากาศเย็นเย็น อืมขอท่าวะ มันนั่งอยู่ บ่แม่นเนาะ อุดมสุขแคปปิ้งเนาะ ยินดีต้อนรับ อุดมสุขแคปปิ้ง นี่พี่น้องรถรุ่นเก่า อืม ตาย รถนี่ก็ยังมีนั่งเนาะ ออกกำลังกายตอนเช้าพี่น้องเอ้ย อุดมสุขแคมปิ้ง แล่นออกกำลังกายก่อนเอ้ย ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้อง อ่าน ลงอ่าไปหลินอยู่ แคมของเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องกะ บ่าวอึ่งเขยภูไทกะสิได้ ลงคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องนี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้กะสิได้ลงคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยสิขอคำว่าสบายดีพี่น้อง ฝากฝากฝากติดตามช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่เข้ามาชมแล้วก็เนาะ สบายดีพี่น้อง